สวัสดีครับ รีวิวรถยนต์ Datsun หนึ่งร้อยยี่สิบ Y Van ทะเบียนกไก่กไก่เจ็ดสองสี่เก้าลำปางนะครับ หรือจะเรียกว่า Datsun วี บี สองหนึ่งศูนย์ก็ได้นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า หรือปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก นะครับ เป็นรถแวนสามประตูนะครับ รูปร่างแปลกตาดีนะครับ แวน Datsun เหลือไม่ค่อยเยอะแล้วนะครับ หาที่ไหนไม่ได้มาหาที่บางได้นะครับ บางมีสองคันนะครับตอนนี้ เครื่องยนต์ A สิบสี่ นะครับ เดี๋ยวพาไปชมดูด้านในนะครับ คันนี้ใส่พวงมาลัยของ Honda Integra มานะครับ สวยดีครับ จับถนัดมือดีครับ ไม่ชอบไปเปลี่ยนเอานะครับ คอนโซลเดิมนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูครับ เกียร์ออโต้ด้วยครับคันนี้ ติดแล้วนะครับ นี่เบาะหลังนะครับ เบาะหลังพับได้นะครับ ด้านหลังมีล้อด้วยครับ เดี๋ยวเปิดท้ายให้ดูดีกว่าครับ เอ่อ ผมขนล้อไปส่งลูกค้านะครับ ก็เลยยังไม่ได้เอาลงนะครับ เดี๋ยวพลิกผ้าให้ดูพื้นหลัง พื้นล่างยังดูดีอยู่นะฮะ ก็จริงๆใส่ของได้เยอะนะครับ รถพร้อมใช้เลยครับ รถใช้งานได้นะครับ แอร์เย็นด้วยครับคันนี้ เดี๋ยวพาไปชมห้องเครื่องครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ภาษีขาดเกินนะครับ สองห้าหกศูนย์ ภาษีปีประมาณ แปดร้อย ครับ ไม่แพงครับ จดใหม่ได้เอกสารครบนะครับ เจ้าของยังมีชีวิตอยู่นะครับ เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ลองไปขับขี่กันดูครับ กระจกบานนี้สามารถไขลงได้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ แต่ตัวมือไขของผมหายไป แอร์นะครับ เกียร์ออโต้ครับ ขับดีครับ ขับง่ายเลยครับ พวงมาลัยธรรมดานะครับ ไม่ใช่ power เข็มต่างๆตรงนี้ขึ้นครบนะครับ แต่ดังนะครับ ระบบไฟติดไฟเลี้ยวไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวติดไฟกระพริบติดนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับรถยนต์ Datsun หนึ่งร้อยยี่สิบ Y Van คันนี้แอร์เย็นหนาวเลยครับ ขับสบายครับเป็นเกียร์ออโต้ครับ ถ้าอยากได้รถเก่าสักคันที่เป็นสไตล์รถแวนแคมปิ้งแบบนี้ไม่ผิดหวังครับ เอาไปปั้นต่อจบสบายๆครับผม